ใครมาเที่ยว เค แอล กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย แล้วเบื่อเที่ยวห้าง แต่ชอบเดินป่า ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ เพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตก ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์
มีนัดกับน้องๆที่ทำงานอีกแล้ววันนี้ วันนี้จะพาไปเดิน hiking เคยทำรีวิวเกี่ยวกับน้ำตกที่มันอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เค แอล ไว้ประมาณ เจ็ด ที่ และก็วันนี้น่าจะเป็นที่แรกที่ผมจะได้ไปเดิน วันนี้จะพาทุกคนไปดูถึงที่
ขับรถไปประมาณแค่ สามสิบ กว่านาทีเท่านั้น
เราจะนั่งรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงจากตัวเมือง เค แอล แล้วก็เราจะต้องเดินเท้าต่ออีกไปครึ่งชั่วโมง เป็นน้ำตกที่ใช้เวลาในการเดินทางเข้าไปไม่ไกลเท่าไหร่ น่าจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะพาครอบครัวไปพาเพื่อนๆไป
ทุกคนก็จะได้สัมผัสบรรยากาศผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ของมาเลเซีย
จะพาไปดูความอุดมสมบูรณ์ของป่ามาเลเซีย ว่ามันยังมีความอุดมสมบูรณ์มากแค่ไหน
กับเสียงน้ำตกที่จะคลายความเครียดที่ทุกคนมีอยู่ได้อย่างแน่นอนไปเที่ยวกับผมกันเลยนะครับ เป็นทริปเดินป่าระยะสั้น และเหมาะสำหรับ Beginner Hiking ที่น้ำตก Sungai Kanching กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย
นี่ถึงแล้ว Sungai Kancing อ๋อถึงเลย เข้าปุ๊บถึงเลย เรากำลังหาที่จอดรถ แต่ต่อไปนี่ลาลูเออ นี่ชิดซ้ายเลย ชิดขวาเลย นี่เอาซะตรงนี้เลย จะให้ดูที่จอดรถนิดนึง จะบอกว่าเต็มหมดเลย เต็มหมดเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดี เรามาตรงกับวันหยุดของคนมาเล ส่วนใหญ่คนมาเลเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ นอกจากห้างแล้ว เขาชอบมาเที่ยวน้ำตก ชอบไป hiking มากๆ นี่ดูที่จอด โอ้โห เต็มหมดเลย นี่ถึงแล้วที่ Sungai Kanching จอดรถเรียบร้อย กำลังเดินเข้าไป ที่จ่ายเงินเราจะต้องเสียค่าเข้าด้วยเหมือนกัน แต่ต้องเตรียมเป็นเงินสดนะ ถ้าใครจะมา เพราะเขาไม่รับสแกน รอบนอกมันก็จะมีที่ให้มาปิกนิกแคมปิ้งด้วยเหมือนกัน ถ้าใครพาครอบครัวมาไม่อยากจะเดินเข้าไปข้างใน ไม่อยากเสียเงินก็สามารถที่จะมาปิกนิกแคมปิ้งกันตรงนี้ได้ ก็เด็กๆก็สามารถมาเล่นน้ำได้เหมือนกันด้วยตรงนี้ นี่รอบนอกก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่พาครอบครัวมาก็เหมาะเลยล่ะ ที่จะให้เด็กๆเล่นน้ำกันตรงนี้ เพราะน้ำมันไม่ลึกและก็ไม่แรง ที่สำคัญไม่ต้องจ่ายค่าเข้า นี่เราจะต้องเข้ามาทางนี้ เสียค่าเข้ากันตรงนี้ Satu orang dua belah.
แสดงว่าขึ้นราคา ไม่ you charge foreigner เนี่ย
นี่โดนแล้ว ตอนแรกนึกว่าแค่ห้าริง แต่พอเขารู้ว่าเป็นคนไม่ใช่คนมาเลไม่ใช่คน local โดนไปคนละสิบสองริง นี่นี่แหละมาเลของแท้ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันกับบ้านเรา ถ้ารู้ว่าเป็นไม่ใช่คน local ก็จะชาร์จเพิ่มชาร์จแพงนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร แค่คนละสิบสองริงเอง ก็เตรียมเงินสดมาด้วยละกันถ้าใครจะมา โดนไปคนละสิบสองริงนะครับผม นี่ฝั่งขาเข้าก็จะมีเป็นร้านขายของแบบนี้ ใครจะมาซื้อเสบียงซื้ออะไรก่อน เดินเข้าไปก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ นี่เลย นี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลานแคมปิ้ง ใครจะมาแคมปิ้งตรงนี้ นี่เป็นลานแคมปิ้งตรงนี้ พาเด็กๆมาเที่ยวได้ พาครอบครัว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นขาย น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับเล่นเล่นน้ำเล่นน้ำสำหรับเด็กๆ นี่โดนแน่ๆเคยพาลูกมา
ก่อนมีน้ำกี่ขวด
ขาเข้า ตรงนี้ก็จะมีเป็นสุเหร่า แล้วก็อ๋อเขาแบ่งเลยชายหญิง หนึ่งอย่างที่ผมชอบในมาเลสำหรับคนที่เป็นมุสลิมก็คือทุกๆที่จะมีห้องน้ำและก็ที่ละหมาดอยู่ใกล้ๆกัน ก่อนเดินขึ้นไปก็จะมีเป็นห้องน้ำเหมือนกัน แต่ก็ต้องจ่ายนะครับผม คนละห้าสิบเซนต์ประมาณห้าบาท ใครจะเข้าก็ต้องเตรียมเหรียญไว้ละกัน ไม่งั้นเขาก็ไม่ให้เข้า นี่แถวนี้ก็จะเมื่อเราเริ่มเดิน ก็จะมีเป็นศาลาให้นักท่องเที่ยวมาปิกนิก มาตั้งปูเสื่อ นี่หลายคนก็จะถ้าพาครอบครัวมาก็ไม่สะดวกเดินขึ้นไป ก็จะปูเสื่อกันแถวนี้ อากาศก็ร่มรื่นดี เหมาะมากๆสำหรับใครที่จะพาครอบครัวมา ก็คือทางเดินสะดวกมาก ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะสะดวกเหมือนแบบนี้หรือเปล่า แต่ณตอนนี้ก็คือยังเดินได้สบายอยู่ ตลอดริมทางก็จะมีเป็นน้ำตกเล็กๆ แล้วก็มีศาลาเหมือนด้านล่างเลย อันนี้เราเริ่มเดินขึ้นมานิดหน่อย นี่ก็จะมีคนมาตั้งปิกนิกกันตรงนี้ ด้านล่างก็จะมีเป็นน้ำตก แล้วก็มาตรงนี้นิดนึง ก็จะมีเป็นศาลา นี่ นี่ นี่หนึ่งสองสาม ให้ดูโอ้ อืม สูงมากตรงนี้ สูงมากตรงนี้ครับผม นี่ ถ้าใครอยากขึ้นไปอีกก็สามารถขึ้นไปได้อีก มันจะมีให้เห็นเป็นน้ำตกเรื่อยๆ นี่เริ่มทางโหดขึ้น จากที่สบายเมื่อกี้ เริ่มโหดขึ้นนิดหน่อย นี่และมันก็ยังไม่ถึง นี่ ต้องเดินไปทางโน้น ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย ทางเดินก็จะเริ่ม สูงขึ้นเรื่อยๆ บางคนไม่ไหวก็นั่งพักก่อน คนเยอะมากวันนี้ มีให้เห็นตลอดทาง นี่ ใครไม่ไหวก็หยุดตรงนี้เล่นเล่นตรงนี้ได้เลย ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนเยอะมากๆ แก๊งเรามาวันนี้ประมาณสิบเอ็ดคน เราเดินกันแบบเรื่อยๆไม่รีบ เพราะมีเด็กมาด้วย นี่ เสบียง นี่เสบียง
อร่อยขึ้นสามเท่า
อะไรขึ้น
ไม่พ้นอยู่ มันจะตายอยู่แล้ว
มะตาบะ
มีครับป่ะนี่มาตาบะ
มาตาบะ
โอ้โหสุดยอด เสบียงเต็มที่มาก นี่เป็นมัตตบะ ใครจะมาเดิน hiking แล้วกินมัตตบะไปด้วย
คริสปี้ครีมก็มีนะ
แล้วจะผอมกันเมื่อไหร่ นี่ ทางหลังอย่างนี้เป็นไง
อันนี้ประมาณระดับสามครับ ระดับสามเพราะเมื่อกี้เรามาแล้วประมาณระดับระดับสี่ระดับห้าแล้ว อันนี้ก็ระดับสามแต่มันจะมีช่วงปลายๆพีคๆประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะถึงชั้นเจ็ดก็จะระดับห้าแล้วมันจะชัน
อืม
อืมมันจะชันแล้วก็มันก็ต้องไต่เชือก
จากนี้ไปก็เดินเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆฮะเรื่อย
ๆแล้วก็จะเจอ
ๆมันจะมีมันจะ
ก่อนถึงก่อนถึงนิดนึง
ใช่มันจะมีน้ำตกด้านหน้า มันต้องผ่านน้ำตก
หมดทางสะดวก ทางยากก็เริ่มขึ้น
มันเป็นทางเลนเดียวด้วยแหละ
นี่ ไม่มีแล้วทางที่เขาทำให้ เหลือก็แต่ทาง เหลือแค่ทางธรรมชาติ นี่ เจอน้ำตก แล้วก็เจอมนุษย์ เรามาจากไหนไม่รู้ เยอะมาก นี่ จะไปนั่งกันตรงไหน จะไปอาบกันตรงไหน เต็มไปหมด ถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบ ไม่มีคนในมาเลเซียแนะนำเลยอย่ามาวันหยุด ถ้ามาวันหยุดก็จะประมาณนี้ มาเกือบทุกประเทศ บางประเทศยืนหนึ่ง อย่ามาวันหยุดใครจะมาแบบ private ถ้าวันหยุด ผมไม่มีที่ส่วนตัวแน่นอน นี่ เต็มไปหมดเลยทุกที่ ทุกตารางนิ้ว ทุกที่จะมีเจ้าถิ่น และเจ้าถิ่นของถิ่นนี้ นี่ เป็นต้นไม้ไปหมด นี่ นี่
พักก่อนก็ได้
นี่ เดินมานิดนึง ก็จะเจอ ตรงนี้ นี่ อ๋อ มีคนขึ้นไปตรงนั้นด้วย แต่น่าจะอันตรายอย่าหาทำ เลื่อนลงมาคือ จบเลยนะ ยิ่งใกล้ยิ่งดูดี นี่ อยากให้ทุกคนดูใกล้ๆว่ามันสวยงามขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม นี่ โอ้โห นี่ เข้ามาใกล้แล้ว ยิ่งใกล้ยิ่งดูดี โน่ ว้าว สวยงามมาก นี่เจอของจริงแล้ว เราจะขึ้นไป ให้สุดด้านบน และทางมันก็ไม่ง่ายเลย นี่ จริงแล้วจะต้อง ไต่เชือกขึ้นด้วยเหมือนกัน โอ้โห มีแต่ขึ้นอย่างเดียวแล้ว ไม่มีลงแน่นอน ไม่มีทางเรียบแน่นอนหลังจากนี้ ไป ไป โน่โน่ต้องไต่เชือกขึ้นไปด้วยนะ โอ้โห โน่ โน่โน่ต้องไต่เชือกไปด้วย โอ้โหโอ้โห ดูดูแต่ละคน นี่ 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 นี่ขึ้นอย่างเดียว ขึ้นก็ต้องไต่เชือกลงก็ต้องไต่เชือก มันก็ยังไม่จบ ไม่มีทางเรียบให้ทุกคนได้เดินสบายๆ มีแต่ต้องไต่ขึ้นเท่านั้น เพราะมันใกล้ถึงจุดสุดยอดจุดสูงสุดแล้วแหละ นี่ โอ้โห นี่ นู่ ไม่รู้จะพูดอะไร มันเหนื่อย ฮ่า ฮ่า
เหยียบก่อนแล้วก็จับจับ
นี่ มันช่วยกันละ ละกะละกะด้วยละกะด้วย โอ้โห ยอด อ๋อ จะขึ้นมาทำไม จะขึ้นมาทำไม
โอ้ยใคร ใครจริงมันเลยอารยธรรมมัน เป็นด่วนแล้วที่เหลือจะไปยังไงอ่ะ
โอ้โห ดูทาง ดูทางสิ
อ๋อเอาทางไหนดี
โหแต่ละคน
อ๋อ
ทุลักทุเลมาก
หรือว่าเราจะไปทางนี้แล้วก็ค่อยลงทางนี้
กว่าจะขึ้นได้กว่าจะลงได้ หมดไปหลายแคลอรี่แน่นอน ถ้าใครมา นี่ ไปดูทางลัด ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า เรายิ่งใกล้เข้ามา กับต้นน้ำเต็มที นี่น่าจะเป็น เป้าหมายที่เราจะถึงแล้วแหละ มันน่าจะใกล้ๆถึงแล้วแหละ เพราะจากทางชันเมื่อกี้ที่เราขึ้นมา มันเริ่มมีทางเรียบให้เราเดินได้ปกตินิดนึง แต่ไม่รู้มันจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า ลองไปดูข้างหน้านิดนึงว่ามันถึงกันหรือยัง นี่น่าจะเป็นต้นน้ำ ต้นน้ำที่เป็นน้ำตกที่ไหลลง ที่เป็นน้ำตกสวยๆเมื่อกี้ ต้นน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ พอขึ้นมามาถึงสุดต้นน้ำเลย ก็จะมีคนมาอาบน้ำมาเล่นอยู่ด้านบนนี้เหมือนกัน อ๋อ เอาสหอบเลย นี่ก็ข้างบนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็เป็นแค่ต้นน้ำปกติธรรมดา นี่เราแค่อยากจะมาพิชิต แค่นั้น หลังจากที่ขึ้นไปแช่น้ำบนต้นน้ำ เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วแหละ ซึ่งเราก็จะต้องลงมาทางเดิม ทางเดิม ทางที่จะลงก็ทุลักทุเลหน่อย ขาขึ้นก็แบบแสนลำบาก คนก็เยอะ อืม ดูสิ ขาลงคนก็ยังเยอะอยู่ดี ดูขาลงนิดหน่อย ขาลง ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ดู โอ้โห อัลลอฮ์นี่อืมอืมอืม ขึ้นมาได้ไงเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่ ดูชันแค่ไหน อือหือ ขึ้นมาได้ไง โอ้ยอือหือ อือหือ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ไง ทริป น้ำตก Sungai Kanching ก็น่าจะประมาณนี้ สรุปง่ายๆอย่างนี้ละกัน ถ้าใครอยากจะมา ก็คือ เราเดินทางมาจาก เค แอล ประมาณ สามสิบ นาที และก็เตรียมเงินสดด้วยละกัน ถ้าเป็นคนไม่ใช่คน local ไม่ใช่คนมาเลก็ต้องจ่ายคนละ สิบสอง ริน ก็ น้ำตกก็สวยดี เหมาะสำหรับใครที่อยากจะพาครอบครัวมา ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม